วันนี้มาสามชุกโอ้โห ไม่ได้มาที่นี่หลายปีแล้วเนี่ย หลายปีแล้วตลาดร้อยปีสามชุก <laughs> นู่นตลาดสามชุก มาละ ดีมาวันปกติ วันจันทร์ มาวันจันทร์ก็เลย คนก็เลยดูเหมือนจะ ไม่ค่อยมากครับ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ วันเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะหรือเปล่าไม่รู้ แต่น่าจะเยอะ กล้วยปิ้งหินร้อน <laughs> ตลาดสามชุก ปกล่อง โลเท่าไหร่อ่ะ ฮะ3 โล 100เหรอ <laughs> นี่ปลาสลิดอย่างดีเลยปลาสลิด ร้านค้าจะหลงเหลง หรือ ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ ถ้าเสาร์อาทิตย์คนคงจะเยอะ หรือว่ามันจะซบเซาไปกว่าเมื่อก่อนไม่รู้ แต่ปกติที่นี่วันอาทิตย์ก็จะ สมัยเป็นวันอาทิตย์ คนจะเยอะ คนนักท่องเที่ยวก็จะมาจากส่วนมากมาจาก บางทีมาจากกรุงเทพ คนกรุงเทพชอบมาเที่ยว นิสาลูกชิ้นยักษ์ ว่าเริ่มเลย ลูกชิ้นนิสา ทีนี้เดินเลาะเที่ยวกันนะเดี๋ยวค่อยมาแวะซื้อ นมด้วย อันนี้ก็ อันนี้อิสลาลูกชิ้นดึก
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะคะเกาเหลาข้าวเปล่าก็มีนะคะ
ลูกเบิ่มเลย
ชิมก่อนได้จ้า
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวเชิญด้านในได้ค่ะรบกวนเซ็นชื่อหนึ่งคน
กินเตี๋ยวกินเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นยักษ์ ลูกเบิ่ม นี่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  พี่แท่งก็มานะครับนี่ครับพี่แท่งครับ ดาราคนดังมาเพียบเลยร้านนี้ เยอะเลย <laughs> คงเป็นร้านอร่อยดั้งเดิมของที่นี่ แน่นอน อันนี้ ของพ่อน้ำใสอันนี้นี่น้ำใส อันนี้ต้มยำ
ขอบคุณนะคะที่แวะมา
<laughs> เจ้าเก่าเจ้าแก่ มาที่ไรเกมาซื้อที่นี่แหละครับ
จ้าจ้าขอบคุณจ้า
อร่อย เจ๊จุก หมูทอด เจ้าประจำเวลามาที่สามชุกก็จะมาซื้อที่นี่ อร่อย หมูเขานุ่ม เสื้อสวยๆเสื้อสวยๆตัวร้อย ตัวละร้อย ข้าวแต่น ปรากฏนะเนาะ สวย สวย
ปล่อยปลาปล่อยตะภาพได้นะคะแม่น้ำท่าจีนปล่อยได้ค่ะ
แม่น้ำท่าจีน
ฮะ ทำไมอ่ะ ระวังตกนะระวังตก มันเป็นเลนโซดา
แม่น้ำท่าจีน เคยมาล่องเรือแล้วก็ไปดู บ้าน โกโบริ
อังสุมาริน
บ้านอังสุมารินที่เขามาถ่ายหนัง ที่ถ่ายละครเมื่อก่อนนะครับ
เมื่อก่อนดังมาก
คู่กรรม ตรงนู้น เลยไปงุ้น บ้านอังสุมารินอยู่ติดริมน้ำเป็นบ้านหลังเล็กๆก็เคยมาเมื่อก่อนตอนล่องเรือเมื่อก่อน เดี๋ยวนี้เสาร์อาทิตย์ก็ยังคงมีล่องเรืออยู่นะ แม่น้ำก็สะอาดดี อากาศดี เย็นสบายดีจัง สะพาน พรประภา
น้องยังเด็กอยู่เลย
น้องยังตัวน้อยอยู่เลยยังไร้เดียงสาอยู่เลยนะ โอ้นู่นนู่นนู่นโอ้เพื่อนอยู่นู่น มาแล้วเลาะมาแล้ว ลายแต่แต่เลย ลายแต่แต่เลย
ที่เขาปล่อยให้
ฮะเฮ้ย ปลาเสือใครจะมาปล่อยล่ะ คนละอย่างกัน เงียบเงียบ เห็นว่าเสาร์อาทิตย์คนก็ยังเยอะเหมือนเดิม แต่วันนี้เรามาวันปกตินะครับคนก็เลย ดีแล้วที่ไม่ มาเดินเบียดเสียดกันครับ ดีที่ไม่มาเดินเบียดเสียดกัน
หยุดคุณพ่อถ่าย
อ้าวถ่ายรูปอีกแล้วครับ
ถ่ายรูปอีกแล้วนะคะผม
เอาไปนั่งดิ เอาไหม เออ ถ่ายวิดีโอ ตรงนี้ก็จะเป็น งานศิลปะเป็นวิถีชีวิตของชุมชน ชุมชนตลาดสามชุก ก็ นักท่องเที่ยวก็จะมาถ่ายรูป ก็จะเยอะ มาถ่ายรูปกัน ซื้อสายใหม่เหรอไปหาดูสายใหม่
ใหม่จะซื้อไอ้แก้วเป๊กด้วย
ฮะ
แก้วเป๊ก
แก้วเป๊ก สายใหม่นี่
จะไปกินกับโซจู
เหรอ ตรงซอยไหนซอยนี้
ไปแรก
ซอยแรกเหรอ หาซื้อสายใหม่ สมัยก่อนเป็นร้านถ่ายภาพเก่า ห้องภาพ คนเบาบางมาก
โอ้ยอันนั้นมันจะดู
อกล่องโลเท่าไหร่อ่ะ43 โล 100 43 โล 100เอาหน้าๆนะเด้อ ไม่เอา
ไม่เอาแล้วแค่นั้นเหรอ
ป่ะ
อันนี้เท่าไหร่อะจ๊ะ
เดี๋ยวก็รู้ว่าผิดไม่ผิดเดี๋ยวก็คงกลับมา
กี่อันคะ สองค่ะ
สายไหมโบราณ หมด
ไม่ต้องโทรศัพท์ไปนะจะไปงานเผา
หนึ่งสองสาม ขอบคุณค่ะ
ก็เลยโทรไปบอกนะให้โทรไปไม่ต้องโทรไปนะ
จะเดินทางกลับแล้วได้ของมาบ้าง ของกิน ของกิน ไม่ได้มานานเลย3 ปี 4 ปี 6 ปีซะบ้างที่นี่5 ปี 6 ปี มาวันธรรมดาคนเลยไม่ค่อยมีครับปกติคนก็เยอะอยู่เสาร์อาทิตย์นะ แต่ก็ดีไม่ต้องมาเบียดเสียดเขาเนาะ
พ่อกินกล้วยทอดไหม
เอาสิ กล้วยทอดหน้าลานตลาดสามชุก100 ปี ครับก็จะเดินทางกลับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อากาศก็ เพิ่นว่าวันนี้ฟ้าจะหลัวๆไม่ค่อยมีแดดนะ ก็เลยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ บ๊ายบาย
ก็เราไม่รู้อ่ะ
อ้าวไปซะ แล้วเคยหลงไปนู้นอีกเนาะตรงไปนู้นเนาะ
อืม
สารพัดอยู่ด้วย
อ๋อ
อยู่นู่น สองครั้งนู่นหลงจำได้